สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง JackJo Fishing นะครับวันนี้เรามาเพชรบุรี มาหมายไต๋มด เรามาตามหานางฟ้าของเราเหมือนเดิม นี้ค่อนข้างที่จะอากาศดีนะครับ มาถึงเมื่อคืนแล้วครับ ฝน ตกหนักมาก คืนนี้ปลาจะกินหรือเปล่าหลังฝน ฟ้าครึ้มๆอากาศปิดสายแล้ว ต้องรีบทำหน่อยตอนนี้เพื่อนๆเต็มนะครับขนาดเป็นวันธรรมดาเต็มทุกหมายครับ ช่วงนี้หมายไต๋มดค่อนข้างที่จะฮอตสุดในแก่งกระจานนะครับ ตอนนี้ เพื่อนๆที่จะตามมานี่ก็ต้องสอบถามสภาพอากาศเรื่องหมายเพราะคนจองเยอะมากช่วงนี้ปลาเริ่มเข้าเข้าดีแล้วมาได้เลยไม่ผิดหวัง ถ้าจะเอาปลานิลนะ ถ้าเป็นปลาอื่นค่อนข้างจะยากปลายี่สก ปลาอะไรพวกนี้เพราะมาแก่งกระจานก็ต้องเล่นปลานิลอยู่แล้ว ปลาอื่นไม่ค่อยโอเค ที่เขามานี่ก็ตือตามหานางฟ้ากัน ยังไงอย่าเสียเวลาเลยดีกว่าครับไงเราไปลุยกันเลย ลองดูครับ กดไปนะครับ เบาๆ กินแบบหย่อนๆ หมายไต๋มดนะครับ ไซส์ประมาณโลนึงโล
มาแล้วครับ หมายหกครับ บอกแล้วว่าแบกมันได้ ว่าได้น้ำแบบไหนครับ หมายอะไรครับใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับ สี่ใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับ หกนะครับ
สองแน่ๆฮะ สองแน่ๆฮะสองแน่ๆฮะ ครับผม นางฟ้าที่เราคอย
นางฟ้าครับไปนี่
ฟ้าสิบสี่ฮะ
มาแล้วครับผม นางฟ้าครับ
หมายหกครับผม นี่ฮะสวยงาม เตอร์ไหมพี่ ยิปเตอร์ปะ
ไม่มีไม่ได้เอามา
เข้ามือปะ
ครับ
เอาตามเลยพี่เห็นไหมเอาตามเลย
ครับไต๋มด
หมายหกครับ
หมายหกฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ผลงานรวมของเราวันนี้นะครับผม สองวันนะครับ หนึ่งคืนกับหมายไต๋มดนะครับ โลครึ่งได้ครับ เก้าขีดโลได้ ตะกรับตะเพียน ดูบรรยากาศนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็คือช่วงเวลาเย็นแล้ว ผมไม่ได้เก็บอุปกรณ์ อะไรหมดทุกอย่างแล้ว อันนี้ก็นั่งคุยกับไต เรื่องปลากินช่วงไหนอะไรยังไง คือช่วงนี้เลยนะ กินแล้วล่ะ อย่างที่ผลงานที่ผมได้มานะฮะ
เริ่มเริ่มจะเริ่มกินเรื่อยๆครับตั้งแต่
ไซส์ใหญ่ ไซส์
ตั้งแต่เดือน ปกติจะกินตั้งแต่เดือนมีนาแล้วแต่ปีนี้น้ำมันเยอะน้ำเยอะเราก็
อืม อืม
เยอะมากก็ช่วงเวลาลดน้ำน้ำลดลงไปของเดือนใช่ไหมมันก็มาตกที่เดือนเมษา
ครับ อืม
เมษาเนี่ยก็จะเริ่มกินก็เริ่มกินทุกหมายทั้งเล็กทั้งใหญ่เริ่มมีเริ่มกิน
อืม
ทีนี้มันจะกินยาวต่อไปเรื่อยครับแต่ยังไม่แน่ยังไม่แน่ใจว่ามันจะกิน
ครับ
ถี่หรือว่าบ่อยแบบเยอะๆในช่วงไหนนะครับผมก็ให้คำตอบได้ไม่ถูก
ครับ ก็จากที่ผมมาลองทดสอบให้เพื่อนๆดูว่าตกครั้งนี้กดหลายทีเพื่อน แต่คืออยู่ที่ความไวของเพื่อนๆนะจะได้
ได้
ขนาดไหน แต่คือกินนั่นแหละ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะเพื่อนจองมาได้เลยครับ โอเคเลยมาได้เลยครับ กินนั่นแหละ แต่เนี้ย ก็โทรติดต่อสอบถามไต๋มดอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ตรงนี้ไว้ให้นะ
ได้ครับผมได้
เบอร์ไต๋มดนะครับผม
ติดต่อก็ครับศูนย์เก้าแปดครับ
อ่า ตรงนี้
หกสี่แปดหกสี่หกสองครับไต๋มดนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
หรือก็ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook ก็ พิมพ์คำว่าไต๋มดนะครับแล้วก็เว้นวรรคนะฮะแล้วก็แก่งกระจานนะครับนะครับ
ช่วงนี้ก็คิวแน่นหน่อยนะครับ เพราะปลามันเข้าแล้วครับผม
ใช่ครับ
ที่ผมมาทดสอบนี่คือกินแน่นอน ก็
นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับนะครับได้เลยเดือนเมษายนนี้ผมรับประกันเลยครับ
เมษาพฤษภาเนี่ยเพื่อน
ใช่ครับ
คิวแน่นๆเลยก็ รีบจองรีบมาแล้วกันนะครับผม อย่างผลงานที่ผมได้มาก็คือ สุดๆนะเพื่อน สุดยอดมากเลยครับ มาได้เลย โอเคผ่าน ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JackJo Fishing ด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝาก หมายไต๋มดไว้ด้วยนะครับ กินแล้วครับเพื่อนๆ รีบมานะครับ <laughs>